สวัสดีครับผมอยู่กับบุญรอดดั้มTeamเช่นเคยนะครับ หลังจากเราเสร็จงานขยายบ่อเก่าเรียบร้อย เราก็พาเจ้าก้านยาวมาสถานีต่อฮะ สถานีที่นี้คือวัดครับวัด นี่มาวัดครับวันนี้ มาทำบุญด้วยกันครับ งานนี้ เจ้าก้านยาว หรือเศษปูนครับ เศษปูนของเก่าฮะเนี่ยที่มัน ถมไว้ตรงเนี้ยรื้อออกหมดครับเนื่องจากทางวัดจะทำห้องน้ำตรงนี้ฮะ เนื่องจากวัดจะทำห้องน้ำตรงนี้ครับ ห้องน้ำของเก่า เนี่ยสภาพเป็นอย่างที่เห็นครับ หมดวาระแล้วครับ เนี่ย รื้อออกครับ รื้อออกให้หมดครับห้องน้ำของเก่า ต่อเตอ ขุดออกให้หมดเศษปูนนี่เอาออกให้หมดเอาออกไปไหนฮะเอาออกไปโดยการขุดหลุมครับฝังครับ ฝังเลยฌาปนกิจเลยฮะฝังเลยฮะไม่เผาครับฝังเศษปูนครับ ส่วนเศษไม้นี่อันไหนพอ เอาได้ก็ ให้กับชาวบ้านครับเพื่อไป ทำฟืนครับ กำลังจะทำความสะอาดนะเคลียริ่งครับ พื้นที่ทำห้องน้ำครับ นี่ขูดครับ ตรงไหนเป็นเศษปูนก็ขูด เอาวางไม่ได้ครับ ญาติโยมมาทำบุญเยอะ เห็นชาวบ้านก็พูดให้ฟังว่าบางคนเดินไปปัสสาวะห้องน้ำไม่เข้าเดินไปตรงนี้ ไปเจอเศษปูนมีลวดโผล่ขึ้นมาฮะ มีลวดโผล่ขึ้นมา ไปบาดขาครับเนี่ยแหละ ก็เลยว่า เอาให้มันสะอาดครับเก็บให้มันเรียบร้อย เศษไม้เล็กๆน้อยๆที่ไม่จำเป็น ก็อย่าเอาไปฝังครับเอาไปฝัง อันไม้ไหนที่พอเอาไปเผาถ่านทำฟืนได้ ก็ให้ชาวบ้านเอาไปฮะ ถือว่าไม่หนักเท่าไหร่นะเพราะว่า ปูนเนี่ยโดนรื้อมาเรียบร้อยแล้ว แค่มาเอาออกครับ แต่ถ้าเป็นปูน ยังไม่มีการกระแทกออกขุดออกเนี่ยโหหนักเลยนะงานหนักยาวการยาวเลยนะ อีกสักหน่อยก็จะโล่ง สะอาดตาฮะ พอเคลียร์เรียบร้อยแล้วต้องเอาดินมาลงฮะ เอาดินมาลงมาปรับพื้นที่โอ้เศษปูนเศษปูน อ่ะมาดูด้านนี้ครับเจอตอนะครับ เจ้าก้านยาวเจอตอต้นไม้นะ กำลังทำการขุดออกครับ โอ้ ไม่ยากครับไม่ยาก ขุดออกง่ายๆฮะ นี่ไม้อย่างนี้ยังมีประโยชน์นะครับ เราจะไม่เอาไปฝังฮะ เราจะเอาเก็บเอาไว้ให้ชาวบ้านเขาครับ เหลืออีกตอหนึ่ง ออกง่ายอยู่ครับ แซะหน่อยเดียวก็ออกแล้ว บูรณะทำห้องน้ำใหม่ครับให้กับวัดปรับพื้นที่ สร้างห้องน้ำใหม่เนื่องจากห้องน้ำเก่าชำรุด สภาพไม่น่าเข้าแล้วอย่างที่ผมให้เห็นเมื่อกี้ฮะ โอ้ออกง่ายออกง่าย อ้าว ท่อประปาแตกหรือเปล่าเนี่ยทำไมตรงนี้มีน้ำ หลุมเนี่ยผมว่าต้องขุดอย่างใหญ่เลยนะ ไม่งั้นกบไม่หมดแน่ ทั้งตอไม้เศษไม้เศษปูนี่ฮะ อย่างเยอะเลย ไม่มีที่ทิ้งครับ ก็ต้องทำการฝังแหละโอ้ยทำไมมีขวดด้วยอยู่วัด <laughs> เสียงบุกี้กระทบกับขวด ขวดสุราหรือขวดอะไรเนี่ย <laughs> ทำไมมาวางอยู่ในพุ่มไม้นี่นะ เป็นธรรมดาครับ เป็นธรรมดา แต่ขวดดูแล้วน่าจะ เก่าหน่อย การใช้งานคงจะใช้มานานนะ แต่ป้ายเขาก็มีปิดประกาศไว้นะว่า ห้ามดื่มสุราในวัด ที่วัดนี้นะ แสดงว่าต้องนานแล้วของเก่า อ่ะไล่ไปครับไล่ไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยว นู่นแหละหลังห้องน้ำห้องเก่าครับเป็นหลุมต้องขุดหลุมฝังพวกเศษไม้เศษปูนฮะ อยู่ด้านหลังนู่นแหละ แล้วฝังนี่ต้องฝังลงลึกๆนะ กับว่าเศษปูนกับผิวดินชั้นบนเนี่ยต้องห่างกันประมาณเมตรหนึ่งหลวงพ่อว่า เพื่อทำนู่นครับเพื่อปลูกของปลูกอะไรได้ไม่ใช่ว่าฝังเศษปูนไปแล้วเอาดินโปะทับบางๆนี่โอ้ไม่มีความหมายนะ ทำอะไรก็ไม่ได้ฮะ เศษปูนครับ ถามว่าจะเอาจนเกลี้ยงไหมมันก็คงจะไม่เกลี้ยงขนาดนั้นหรอกฮะ มันก็ต้องมีเล็กๆน้อยๆฮะเศษปูนเป็นธรรมดาหลงเหลือ แต่ส่วนมากก็จะเอาออกให้เยอะที่สุดฮะ เนี่ยพอเวลาทำห้องน้ำเดี๋ยวช่างมาขุดหลุมเจอ เศษปูนเศษอะไรอีกยากอีกฮะ ไม้ยังขนไม่หมดเลย เดี๋ยวมาเอาอีกรอบหนึ่ง เศษปูนนี่ก็มาจากศาลาหลังนี้นะครับ ด้านหลังนี่แหละ แต่ก่อนมันเป็นศาลาเก่า รื้อครับรื้อแล้วทำใหม่ เศษปูนก็เลยเอามากองไว้นี่ฮะ อย่างที่เห็นเนี่ยฮะ จะถามว่าเอ๊ะเศษปูนมาจากไหนมาจากศาลาหลังเก่านี่นะ ได้ทำการรื้อบูรณะใหม่เศษปูนก็เลยมากองไว้นี่ ขูดครับเนี่ยเอาออกให้หมด ระวังเหยียบเหล็กนะ เดี๋ยวยางจะรั่ว เจ้าก้านยาว <laughs> ผมก็พูดแซวไป เราเหล็กเหยียบเหล็กมันจะไม่รั่วหรอกฮะ กวาดออกให้หมด เดี๋ยวค่อยเอาไปฝังทีเดียวครับ ตะล่อมตะล่อมไปรวมไว้ก่อน เอาไปรวมกองกองไว้ก่อนครับ เดี๋ยวค่อยฝังทีเดียว หลุมผมว่าน่าจะใหญ่ฮะ ถ้าไม่ใหญ่ก็ต้องทำเป็นสองหลุมอะ สองหลุมแหละ ผมว่า พอมันเยอะ งานนี้ก็พอได้ค่าน้ำมันครับ ค่าลูกน้องกับข้าวนิดหน่อยไม่ได้เรียกแพง เวอร์ไปขนาดนั้นครับ เปรียบเสมือนว่า ได้มาร่วมทำบุญด้วยฮะ ขอแต่ค่าน้ำมันขอแต่ลูกน้อง ค่าลูกน้องกับข้าวนิดหน่อยฮะแค่นั้นเองอ่ะนี่ฮะเศษขวด <laughs> เศษขวด มาหมกอยู่ในพงหญ้านี่ได้ยังไงนะ นี่เศษปูนฮะ เอาเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ ยังพาเจ้าก้านยาวทำงานเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับ หลังจอดทำแพโอโทนมา3 วัน ทำเสร็จก็ลุยงานมาตลอดนะครับยังไม่ได้หยุดเลยยังคงมีงานไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับขอบพระคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอด ดั้มTeamครับ สำหรับคลิปนี้บุญรอดกล่าวคำว่าสวัสดีครับ